คราวนี้เรามาดูนะคะ เราจะเห็นว่าระยะห่างระหว่างตัวนี้กับตัวนี้มันห่างมากเกินไป เราจะทำให้ระยะห่างมันแคบเข้า โดยวิธีถักดอกครึ่งหนึ่งเชื่อมนะคะ การถักดอกครึ่งหนึ่งเชื่อมจะเป็นวิธีจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะถักดอกครึ่งหนึ่งเพื่อเชื่อมรอยห่าง รอยห่างตรงนี้นะคะ วิธีการถักดอกครึ่งดอกหรือครึ่งหนึ่งของดอกเนี่ยนะคะ เราก็จะเริ่มต้นที่โซ่สิบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พอโซ่สิบแล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม แทงลงไปในช่องแรกที่เราถักนะคะ ทีนี้เราก็แทงลงไปพันควักขึ้นมา ถ้าเป็นดอกเต็มนี้เราจะอยู่ที่สิบหกครั้งใช่ไหมคะ อันนี้เราจะทำแค่แปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะทำแค่ครึ่งดอกก็จะอยู่ที่ขนาดนี้นะคะ อยู่ที่แบบแบบนี้ ลงแปดครั้งนะคะ ถักโซ่ห้า หันกลับมานี้นะคะ ลงตรงนี้ โซ่ห้า ประมาณสองช่องนะคะ ประมาณสองช่องเล็ก เราก็ถักเหมือนดอกนี้แหละ แต่เราจะถักแค่ครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นว่ามันก็จะเหลือ สี่ช่อง เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จะเหลือสี่ช่อง หันหลังกลับนะคะ แล้วก็ถัก ลงขาไปห้าขาเหมือนเดิม แทงลงมาตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนไอ้ที่เราทำเต็มดอก ก็จะได้แบบนี้ เมื่อได้ห้าแล้วก็แทงลงไป จบอยู่ที่ตรงนี้นะคะ จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ หันหลังกลับ ให้ ให้แทงลงไปตรงนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แทงลงไป พันขึ้นมา แทงลงไป พันขึ้นมา เราจะทำให้มันอยู่ประมาณกลางๆนะคะ ตรงนี้ สองครั้ง ทำไปสองครั้ง โซ่สี่ อ่า ทีนี้เราจะต่อละ ดูสองช่องนี้นะคะ สองช่องนี้นะ เราจะต่อ เราจะต่อสองช่องนี้ กับสองช่องนี้ อ่า โซ่สี่นะคะ หยิบมาต่อเหมือนเดิม แทงลงไปพันขึ้นมา โซ่สี่ เพียงแต่เราจะต่อแค่ครึ่งดอก โซ่สี่ แทงลงมานี้ แทงลงมานี้ โซ่สี่นะคะ อ่า ทีนี้มาดู เราข้ามตรงนี้ไปนะ มาตรงนี้เลย อันนี้ เราจะจบอยู่ที่ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการลดความห่างของช่องแขน อ่า เราจะจบอยู่ที่ตรงนี้ อีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกัน อันนี้ข้างหนึ่งจบไปแล้วนะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดออกเลย คราวนี้อีกด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะทำเหมือนกับอันนี้ จะทำเหมือนตัวนี้ ลองทำดูนะคะ ทำเหมือนกันเลย หลังจากที่เราลดช่องว่างระหว่างช่วงแขนแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ โดยการถักมาครึ่งดอกต่อนะคะ จะได้แบบนี้ อ่า คราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาถักโซ่รอบเลย เราก็จะทำแขนอย่างนี้นะคะ เราจะทำแขนโดยวิธีถักโซ่ โดยใช้โซ่แปดนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนก็ได้ ในระหว่างรอบแขนเนี่ยนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนก็ได้ ถ้าเริ่มจากตรงไหนเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้หน่อยแล้วกันว่าแถวเริ่มแรกอยู่ที่ตรงไหน ของครูจะเริ่มตรงนี้แล้วกันนะคะ โดยการถักโซ่แปดแทงลงมาตรงนี้แทงลงมาตรงนี้นะคะ มันจะมีเอ่อช่อง ช่องเป็นระยะระยะให้เราแทงลงอยู่แล้วนะคะ ถ้าเอ่อเรา ครูจะให้สังเกตนิดนึงว่า ถ้าถามครูว่าเอ่อให้หนูนับโซ่แล้วลงยังไงครูจะตอบไม่ได้เพราะแต่ละคนเวลาทำเนี่ยจะต้องจำของตัวเองว่าถ้าเราลงโซ่แปดเนี่ยรอบแรกรอบวงแขนเนี่ยได้ประมาณกี่โซ่ นะคะให้จดไว้เพื่อที่จะทำแขนที่สองเนี่ยให้มันเท่ากัน นะคะแล้วเวลาเราสังเกตถ้าเราถักข้าม ถ้าเราถักข้ามดอกอย่างเงี้ยนะต่อไปเราก็ต้องข้ามดอก เวลาทำไม่ให้มันตึงหรือไม่ให้มันหย่อนจนเกินไป นะคะที่สำคัญคือพอเวลาเราถักแถวแรกไปแล้วเราได้กี่โซ่ ให้เรานับไว้เพื่อเราจะทำแขนข้างที่สองให้มันเท่ากัน นะคะบางคนอาจจะชอบเอ่อแขนที่มันแบบระบายเยอะๆนะคะเราก็ถักถี่ๆหน่อยก็ได้ ไม่เป็นไรแต่บางคนอาจจะไม่ชอบให้มันระบายเยอะให้มันระบายแบบประเภทว่าพอดีพอดีหรือว่าเอาตามใจเราเลยอะว่าเราอยากได้ขนาดไหนแต่จะมีจุดจุดหลักอย่างคือว่าถ้าเราถักโซ่ด้านนี้ได้เท่าไหร่อีกด้านหนึ่งก็ต้องได้เท่ากันเพราะไม่งั้นแล้วแขนมันจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ถักตามสะดวกเลย ไอ้แถวที่เป็นโซ่เนี่ยอยากจะได้แบบประเภทย้วยยังไงให้ถักตามสะดวกเราเลยนะคะแต่ให้นับไว้ ว่าข้างนี้เท่าไหร่อีกข้างหนึ่งมันก็จะต้องเท่ากัน นะคะครูไม่ได้ระบุครูไม่ระบุนะคะว่าคุณจะต้องข้ามกี่ห่วงกี่โซ่ แล้วแต่เรา ถ้าแขนข้างนี้ มีโซ่จำนวนเท่าไหร่แขนอีกข้างหนึ่งก็จะต้องมีโซ่จำนวนเท่ากันแค่นั้นเองนะคะ แล้วจำนวนโซ่ที่เราถักเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะ ครูจะให้ดูข้างนี้ จำนวนโซ่ที่ถักเพิ่มมาก็แล้วแต่เราว่าเราต้องการความยาวของแขนเท่าไหร่ อันนี้ครูปล่อยฟรีสไตล์เลยนะคะอันนี้ครูปล่อยละถักตามสะดวกเลย นะคะมีหลักง่ายๆอย่างที่ครูอธิบายไป ว่ามีหลักง่ายๆอย่างที่ครูอธิบายไปก็คือว่าถ้าแขนข้างไหนโซ่เท่าไหร่อีกข้างหนึ่งก็ต้องเท่ากันแค่นั้นเองหลักมันมีอยู่แค่นั้นเองใช่ไหมนะคะ แล้ว จำนวนโซ่ที่เราถักเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากได้แขนยาวหรือแขนสั้นเท่าไหร่นะคะให้เราถักตามใจชอบเราเลย เราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราจะเก็บแขนนะคะเดี๋ยวครูจะบอกวิธีเก็บแขนถักโซ่ไปแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่จะเก็บแขนนะคะ เราจะมาเก็บชายเสื้อหรือเราจะมาเก็บชายแขนกันแล้วนะคะ แถวสุดท้ายโซ่ให้ลงชิดตรงนี้เลย นะคะแล้วเราก็ทำขามันขึ้นไปคือพัน นะคะคือพันแล้วก็แทงลงมา พัน ดึงขึ้นมา พันดึงออกทีละสอง พันแทงลงไปพันดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงออกทีละสอง คือเราจะทำตัวนี้นะคะ เราก็ลงไป ห้าครั้ง พอครบห้าครั้งแล้วให้เราแทงลงมาตรงนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แทงลงมา พันควักขึ้นมา แล้วก็ พัน ควักดึงออกไป จะได้แบบนี้ ช่องหนึ่งนี้เราจะทำสองดอก นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม เดินลงไปห้าครั้ง พอได้ห้าครั้งแล้วดอกนี้เราก็ลงตรงนี้นะคะ ข้ามมาลงตรงนี้ เราจะได้แบบนี้ ทำเหมือนเดิม พอครบห้าแล้วก็แทงลงมาธรรมดานะคะ พันขึ้นมา พันแล้วก็ดึงออกให้หมด เราจะทำช่องหนึ่งสองดอก พอมาดอกนี้ให้เราข้ามมาลงนี้ เราจะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ เราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถวนี้นะคะ ถักวนไปนะ เราถักวนมาจนเราชิดแถวดอกนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาจบแถวโดยวิธีแทงลงไปแล้วก็พันควักขึ้นมา แล้วก็พันควักออกไปให้หมด นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อย่าลืมก่อนที่จะจบแถวก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ตัดออกซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับแขน เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ลักษณะของแขนแล้วก็จะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเก็บคอนะคะ เอ่อ เราจะเก็บคอโดยวิธีใช้โซ่ห้าเพื่อให้มันรั้งเข้าไม่ให้มันเอ่อย้อยนะคะ เราจะเริ่มตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ทำจุดไว้ว่าอันนี้คือจุดเริ่มแรกที่เราเริ่ม อ่า คุณจะเริ่มตรงนี้นะคะ เราจะถักโซ่ห้า แล้วก็ลงตามช่องนี้ ปกติมันจะโซ่แปดใช่ไหมคะ ถ้าเราถักโซ่แปดมันก็จะจะทำให้มันมันย้อย เราจะรั้งมันเข้า เราก็ต้องถักโซ่ที่ มันน้อยกว่า นะคะ อยู่ที่โซ่ห้านะ ลงตามช่องที่มันมีให้ลงอยู่แล้ว ถักวนไปนะคะ เราจะใช้โซ่ห้า ถักประมาณสามรอบนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันรอบที่สามนะ เราถักโซ่ห้าวนครบสามรอบแล้วนะคะ เราก็จะลงแบบนี้ อันนี้เราจะจบแถวแล้วนะ ก็จบแถวธรรมดานะคะ โซ่สาม อ่า แล้วก็แทงลงไปตรงนี้ โซ่สามแล้วแทงมาตรงนี้ อ่า แล้วก็จะได้หัวมันหน่อยๆอย่างนี้เรายังไม่รู้นะ มันยังมองไม่เห็น อ่า โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลงช่องเดิม ลงช่องเดิม ช่องหนึ่งเราจะลงประมาณสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลงนี้ หนึ่ง สอง สาม ลงช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม ลงช่องเดิม ช่องหนึ่งเราจะลงประมาณสามครั้ง เราจะได้แบบนี้ จะได้เป็นหัวมงกุฎเล็กๆ หนึ่ง สอง สาม ลงนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ถักวนไปนะคะ เราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถวแล้ว ก็เป็นอันสิ้นสุดของเอ่อการเก็บคอนะคะ ลักษณะการถักก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ เราจะจบแถวกันแล้วนะ ตรงนี้นะคะ จบแถวตรงนี้ ก็โซ่สาม นะคะ แล้วก็แทงลงตรงนี้ ก็เป็นอันจบแถว อย่าลืมโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดออกซ่อนได้ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ อคอนะคะ คราวนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเก็บช่วงนี้กัน นะคะเราจะมาเก็บช่วงปลายนี้กัน นะคะ ช่วงปลายนี้เราจะมาเก็บโดยวิธีโซ่นะคะ เราจะเริ่มตรงไหนก็ได้ เพราะมีค่าเท่ากันนะคะ ครูจะเริ่มตรงนี้ เห็นง่ายๆ เราจะเก็บด้วยวิธีแทงลงไปพันควักขึ้นมา พันควักดึงออกไป วิธีนี้ แทงลงไปพันควักขึ้นมาพันควักดึงออกไป จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แทงลงไปพันควักขึ้นมา ถามว่า แทงไปกี่ครั้งนะคะแทงลงไปกี่ครั้ง อันนี้มันจะอยู่ที่โซ่แปดนะคะก็จะประมาณ เจ็ดหรือแปด เอาดูว่าไม่ให้มันไม่ให้มันล้างแล้วกันนะคะ จะได้แบบนี้ แทงลงไปพันควักขึ้นมา เราจะเก็บธรรมดาแบบนี้เลย ดูไม่ให้มันล้างอ่ะนะคะ จะได้แบบนี้ ถักวนไปนะคะแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีตรงที่เราจะจบแถว เราถักวนมาจนจบแถวกันแล้วนะคะ จบแถวแล้วก็จบปกตินะคะแล้วก็แทงลงช่องแรก ที่เราถักนะคะ พันควักมา ก็จะเรียบร้อยแล้ว นะคะโซ่หนึ่ง ตัดแล้วก็ซ่อนได้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ ลักษณะงานที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวเสื้อที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ